เห็นเขาออกมาใหม่3รสนะคะ ก็เลยแบบซื้อมากินดูค่ะรสน้ำจิ้มงา อันนี้เป็นกลิ่นปูผัดผงกะหรี่ แล้วก็มีอันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือ รอบแรกอะเชอกินไอ้ที่มันเป็นสีส้ม เพราะว่าไม่กล้ากินสีแดง สีแดงก็คือแบบเห็นคนเขาบอกว่าเผ็ดมากหนึ่งห่อเขามี6ซองนะคะ นี่ นี่หอมหอมน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มงาเลยเธอดูดิ อุ้ย อุ๊ย หอมกลิ่นงามากเหมือนน้ำจิ้มงาเลย ไม่ค่อยเผ็ดสำหรับเชอที่ไม่ค่อยชอบกินเผ็ดการันตีว่าไม่ค่อยเผ็ดแต่มันก็จะมีแบบ นิดนึงอ่ะต่อไปจะชิมก๋วยเตี๋ยวเรือ หอมมากอุ้ยมันกลิ่นก๋วยเตี๋ยวเรือเลยเธอนี่ โอ้ โหนี่ อร่อยไม่เผ็ดคือกลิ่นอ่ะชัดว่าเป็น รสก๋วยเตี๋ยวเรือมากไปกลิ่นปูผัดผงกะหรี่นะคะชอบซองเนี้ยหน้าตาน้องน่ารักดีค่ะ6ซองวิสีสวยนะ อันนี้กลิ่นค่อนข้างเบาแต่ว่า พอสูดใกล้ๆเราก็เป็นกลิ่นปูผัดผงกะหรี่เลยเธอ นี่ อันนี้ไม่เผ็ดเลย ถ้าถามว่าใน3รสนี้เชอชอบรสไหนเชอชอบอันเนี้ยน้ำจิ้มงาค่ะอร่อยมากอันนี้คือนัวมากลองลงมาเป็นก๋วยเตี๋ยวเรืออย่างเยอะอะกินกับมาม่าน่าจะอร่อยนะ